สวัสดีนิสิตทุกคนนะครับ วันนี้ผม พูดถึงหัวข้อของการอินทิกรัลเชิงซ้อนนะครับ โดยทั่วไปเราเรียกมันว่า คอนทัวร์อินทิกรัลนะครับเพราะว่าคอนทัวร์หมายถึงเส้นทางนะฮะ ในส่วนตรงนี้นะครับผมอาจจะขอเกริ่นถึง การอินทิกรัลของฟังก์ชันจริงนะครับในวิชาแคลคูลัสนะครับที่เราเคยเรียนในวิชาพื้นฐานนะครับว่าการอินทิกรัลนั้นนะครับมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งการอินทิกรัลก็เหมือนกับเป็นการทำการหาอนุพันธ์ย้อนกลับนะครับบางครั้งก็เรียกปฏิยานุพันธ์ใช่ไหม นะครับในการอินทิกรัลฟังก์ชันจริงนะครับ เราก็จะมี x ใช่ไหมฮะแล้วก็ fx นะครับ ซึ่งในการวิเคราะห์นะฮะการอินทิกรัล ของฟังก์ชันจริงนะครับ เราก็สามารถที่จะแทนได้ด้วย การซอยพื้นที่เล็กๆนะฮะพื้นที่เล็กๆ delta x นะฮะ delta x เนี่ย นะฮะ delta x x 1 delta x 2นะครับไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ที่ตำแหน่งนี้นะฮะมี ความสูงก็คือ f x 1นะฮะตรงนี้อาจจะเป็น จุด x 1อันนี้ x 2นะฮะ x 3ไปเรื่อยๆเนี่ย จนถึง xn นะความสูงของมันนะครับ การอินทิกรัลนะครับ fx dx นะครับก็เท่ากับ summation ของ i เท่ากับ 1นะฮะ จนถึง n นะครับของ fxi นะครับแล้วก็ delta xi นั่นเองนะฮะก็คือ โดยทั่วไปเราก็เรียกว่าเป็นพื้นที่นะเพราะเป็นความสูงนะตรงนี้เป็นความ กว้างนะความสูงคูณความกว้างนะก็คือพื้นที่ใต้กราฟนั่นเอง พื้นที่ใต้กราฟที่เราสนใจนะ จากจุด A ไปจุด B นะฮะ อันนี้ก็คือลักษณะของการนิยาม นะครับการอินทิกรัลของฟังก์ชันจริง นะฮะเราเห็นว่าการอินทิกรัลนั้นนะครับเป็นเส้นทางในแกน x นะเป็นเส้นทางนี้นะฮะจาก A ไป B นะฮะแต่พอเรามองเพราะว่าโดเมนของมันนั้นเป็นแค่แกน x นะฮะเป็นเส้นตรง แต่พอระบบของเราเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันเชิงซ้อนนะฮะคุณเห็นว่า โดเมนของเรานั้นนะครับเป็นระนาบนะฮะแต่การอินทิกรัลเนี่ยนะฮะมันต้องคูณกันระหว่าง ความยาว นะครับกับค่าฟังก์ชันที่ถูกอินทิเกรต นะฮะดังนั้น การอินทิเกรตในระนาบเชิงซ้อนจึงไม่ได้มีแค่แกน x นะฮะ ไม่ได้มีแค่แกน x มันยังมีแกน y ด้วยนะครับดังนั้น คอนทัวร์เนี่ย contour integral หมายถึงการอินทิเกรตโดยกำหนดเส้นทางนะฮะว่า DC ก็คือเส้นทาง นะแต่เรื่องของการนิยามการอินทิเกรตก็ยังคงเหมือนเดิมเพราะว่าการอินทิเกรตก็หมายถึง ฟังก์ชัน fc นะฮะคูณกับ delta ci delta ci ก็คือระยะห่างเล็กๆนะฮะชิ้นเล็กๆเนี่ยเอามารวมกัน นะฮะเอามารวมกัน นะเอามารวมกัน นะครับ นะก็ลักษณะเหมือนกันนะมารวมกันทั้งหมดเนี่ย summation ทั้งหมดเลยนะมารวมกันจนถึงจุดนี้นะครับ มันก็คือการอินทิกรัล นะผลรวมของ ระยะทางชิ้นเล็กๆ line integral นะครับเราก็เรียกว่า contour integral นะฮะลักษณะของ contour integral นะฮะ งั้น การที่เราจะพิจารณาการ อินทิเกรตในระนาบเชิงซ้อนเนี่ยฟังก์ชันเชิงซ้อนเนี่ย เราต้องทราบเส้นทางด้วยนะว่าเส้นทางของเรานั้นถูกกำหนดยังไง นะฮะเราถูกกำหนดยังไงนะครับหาตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างอินทิกรัลนะครับ ให้เราอินทิเกรตนะครับอันนี้ผมใช้ฟังก์ชันง่ายๆนะฮะ จากจุด c นะฮะ c 1เท่ากับ0นะครับไปจนถึง c นะฮะ c 2นะครับเป็นจุด1บวก i นะฮะโดยเส้นทางนี้นะครับถูกกำหนดด้วย y เท่ากับ x square นะฮะ y เท่ากับ x square งั้น เส้นทาง c นะครับถูกกำหนดแล้วนะฮะ contour c นะฮะงั้นการอินทิเกรตนะครับถ้าเราอินทิเกรต fc นะ dc นะโดยที่นะฮะอันนี้ผมกำหนดนะฮะโดยที่ fc ของเราเนี่ย ผมให้เป็น ฟังก์ชัน c ธรรมดาเนี่ยนะฮะฟังก์ชัน c ธรรมดา fc เท่ากับ c นะฮะเพื่อให้ ไม่ต้องไปคำนวณอะไรเยอะแยะนะฮะแต่เป็นการยกตัวอย่างหรือ concept idea ในการอินทิกรัลให้ดู นะครับ fc dc แล้วเราก็จะเห็นว่า เส้นทางถูกกำหนดแล้วนะถูกกำหนดแล้วเส้นทางเราคืออะไรนะเส้นทางถูกกำหนดแล้ว งั้นเราก็จะพบว่าเส้นทางตัวนี้นะ เส้นทางตัวนี้นะครับเส้นทางตัวนี้ FC นะ FC ของเราทราบแล้วเท่ากับ C นะครับแล้ว C ของเราก็มีค่าเท่ากับ x บวก iy นะฮะ x บวก iy นะครับซึ่ง dc ก็ต้องมีค่าเท่ากับ dx บวก i dy นะฮะ โดยที่นะครับเส้นทางตัวนี้บอกว่า ความสัมพันธ์ระหว่าง y กับ x กำลังสองนะฮะ y เท่ากับ x กำลังสอง นะดังนั้น x ของเรานะฮะ ดังนั้นตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า x ของเรามีค่าเท่ากับเป็นตัวแปรอยู่นะฮะแต่ y ถูก constraint นะฮะถูกเรียกว่าถูกจำกัดนะฮะให้เป็นฟังก์ชันของ x square นะฮะงั้น y เท่ากับ x square งั้น c เท่ากับ x บวก iy นะครับ contour ตัวนี้นะครับหรือเส้นทางตัวนี้ทำให้เรา ได้ว่า c มีค่าเท่ากับ x บวก i x square นะฮะดังนั้น dc นะฮะ dc ก็เลยกลายเป็นว่า dx บวก 2i x dx นั่นเองนะฮะเพราะว่าเส้นทางตัวนี้ถูกกำหนดไว้นะว่า y เท่ากับ x square นะฮะ y เท่ากับ x square โอเคนะครับ ดังนั้น อินทิกรัล fc นะฮะตามเส้นทาง c เนี่ยนะฮะ ตามเส้นทาง c เนี่ย contour integral นะครับ dc นะครับมันก็คือ integrate x บวก i iy ใช่ไหม c เพราะ fc ของเราคือตัวนี้แล้ว c ของเราดันเป็น x บวก iy นั้นก็เป็น 2อันนี้ผมแทนค่าไปก่อนนะครับ y c นะฮะ fc แล้วก็ dc dx บวก i dy นะฮะ เส้นทาง c นะถูกกำหนดแล้วนะฮะ ไปตามเส้นทาง c แล้วกันนะครับแล้วก็ เราก็จะได้ x นะฮะ บวก i นะครับแล้วก็ x square นะครับตัวแปรเดียวแล้วนะฮะ และ dx dx บวก 2i x dx นะฮะโดยขอบเขตของการอินทิเกรตก็คือ นี่แกน x นะฮะ x เท่ากับ0นะครับ x จาก0ไปยัง x เท่ากับ1เนี่ย x จาก0ไปยัง x เท่ากับ1นะครับดังนั้นก็คือจากอินทิเกรตจาก0ถึง1นั่นเอง นะเวลาเราเอาอินทิเกรตเราก็0ถึง1ของ dx คูณกับ x ใช่ไหม x dx นะฮะบวกกับ i x square dx นะฮะอันนี้คูณเข้าไป นะฮะแล้วก็ บวกกับ 2i x square dx นะฮะ และ ลบ นะฮะ ลบของx กำลัง3นะฮะแล้วก็ dx นะฮะ เราก็อินทิเกรตแต่ละเทอม นะตัวนี้นะอันนี้ เช็คที่1ตกลงอย่างนี้นะว่ามันเป็นการคูณธรรมดานะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็นx square ส่วน2ใช่ไหมบวกกับ i x กำลัง3ส่วน2นะฮะ x กำลัง3ส่วน3บวกกับ 2x กำลัง3ส่วน3นะฮะแล้วก็ลบกับ 2x กำลัง4ส่วน4นะครับแล้วก็0ถึง1นะอันนี้ก็คือ การอินทิเกรตนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการอินทิเกรต ใน ระนาบเชิงซ้อนนะครับโดยมีการกำหนดเส้นทางเราก็เรียกว่า contour integral นะอันนี้คือตัวอย่างง่ายๆนะครับอันนี้เราก็แทนค่าลงไปเลยกัน นะครับ นะครับเรามาวิเคราะห์ต่อนะฮะอันนี้คือตัวอย่างนะครับการอินทิเกรต นะ นะเรามาอินทิเกรตต่อนะครับ เราวิเคราะห์ต่อนะครับ แล้วอีกนะครับ แล้วขนาดของมันนะฮะแล้วการอินทิเกรตเนี่ยนะฮะมันลู่เข้าหรือเปล่านะครับคำว่าลู่เข้าก็คือมันมีขนาดจำกัดนะครับ มันมีค่าที่มันน้อยต้องไม่ใช่ infinity นะฮะนั่นคือมันนิยามได้นั่นเองนะถ้าเป็น infinity ก็คือมันนิยามผลของการอินทิกรัลไม่ได้นะฮะคือการอินทิเกรตคือการคูณฟังก์ชันไปยังชิ้นเล็กๆๆๆๆมารวมกัน นะ เรามาดูนะครับว่าการประมาณนะเพื่อจะดูว่าไอการอินทิเกรตของเราเนี่ยมันให้ผลนิยามได้หรือเปล่าเนี่ยเราพิจารณายังไงนะครับ เรามาดูนะฮะ งั้นการอินทิกรัลเนี่ยนะครับ มันจะให้ค่า นะครับ มันจะต้องเป็น summation ดู summation ของ f นะฮะ ci นะฮะอันนี้ก็คือ ci แล้วก็ delta ci นะฮะขนาดของมันนะครับจะต้องน้อยกว่า เท่ากับ summation ของ fci นะฮะแล้วก็ อันนี้ขนาดของ delta ci นะ delta ci อันนี้นะครับการอินทิกรัลนะฮะนี่คือเทอมนี้นะครับผลการอินทิกรัล ถ้าเราใช้ขนาดนะฮะแทนขนาดนี้นะครับมันจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าขนาด ผล นะของขนาดคูณกัน นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นบวกลบนะก็ทำให้มันมีโอกาสที่จะทำให้มีค่าได้น้อยกว่านะครับค่านี้เพราะค่านี้จะเป็นบวกตลอดนะครับและมันก็จะต้องน้อยกว่านะฮะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ นะครับ m นะครับ m ก็คือ summation ของ delta c i นะมันจะต้องน้อยกว่าขนาดของ m m คือค่านะ m ตัวนี้นะครับ m คือ ค่าสูงสุด นะค่า ขนาดนะครับก็คือ fc นั่นแหละนะ สูงสุด นะในเส้นนี้ fc สูงสุดคือค่าอะไรนะครับก็คือค่า m เนี่ยนะซึ่งมันจะต้องน้อยกว่าเพราะว่า fc ตัวนี้ก็อาจจะมีทั้งขนาดสูงสุดและน้อยกว่านะครับค่าอื่นๆสมมติตรงนี้เป็นค่าสูงสุดตรงนี้ค่าน้อยกว่านะฮะน้อยกว่าน้อยกว่านั้นผลของการอินทิเกรตคูณกับ delta c เนี่ย นะฮะมันจะต้องได้น้อยกว่าหรือเท่ากับค่าสูงสุดตรงนี้นะค่าสูงสุดของ fc เนี่ยประมาณนะฮะ ผลคูณกับความยาวนะฮะตรงนี้ก็คือความยาว นะฮะตรงนี้คือความยาว delta c นะขนาดของ delta c งั้น มันก็จะต้องมีค่าเท่ากับน้อยกว่า m คูณกับ l นะครับนี่คือการประเมินนะฮะงั้นการอินทิกรัลนะฮะการอินทิกรัลเนี่ย นะฮะ ผลที่ได้เนี่ยนะฮะมันจะต้องน้อยจากค่าสูงสุดนะค่าสูงสุดของฟังก์ชัน fc ที่อยู่ตามเส้นทางนี้นะคือ m นะครับแล้วก็คูณกับความยาว นะนี่คือการประมาณ งั้นถ้าเราพบว่าค่า m ที่บนเส้นทางสูงสุดเนี่ยมันเป็นค่า infinity ขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็แสดงว่า ค่าก็อาจจะ ผลการอินทิกรัลก็คือมันลุออกนะฮะมันให้ค่าที่นิยามไม่ได้ นะครับงั้นถ้าค่า m มีค่าจำกัดค่า l มีค่าจำกัด นะครับผลการอินทิกรัลของเราก็จะ มีค่าที่นิยามได้ นะฮะอันนี้ คือ การอินทิกรัลตามเส้นทางนะครับซึ่งตัวนี้นะฮะมีความสำคัญต่อการนำไปใช้ในการ พิสูจน์นะฮะทำความเข้าใจเกี่ยวกับ การวิเคราะห์เชิงซ้อนในบทที่2นะครับที่เรียกว่าพวกทฤษฎี residue ต่างๆนะฮะ ซึ่งจะต้องใช้ในการวิเคราะห์นะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่าง นะครับของ contour integral อื่นๆนะครับ อินทิกรัล เส้นทางต่างๆนะฮะเอาเรามาวิเคราะห์นะครับตัวอย่างนะฮะ เส้นทางนะฮะตัวสำคัญนะครับ contour integral อันนี้ผมให้ใช้เส้นทางนี้แล้วกันนะฮะเมื่อตะกี้นะฮะเส้นทาง นะฮะถ้าผมใช้ contour ตรงนี้นะครับ แล้วกลับมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุด C ตัวนี้ก็จะเป็นตัว จุด00นะครับ x y ตรงนี้ก็จะเป็นจุด1 1นะฮะอันนี้อาจจะเป็น ใช้เป็นเส้นตรงก็ได้นะ ใช้เป็นตัวโอเคใช้พาราโบลาเหมือนเดิมก็ได้นะอันนี้ก็เป็น y เท่ากับ x square นะฮะ x square งั้น contour integral นะครับ ลักษณะเส้นทางแบบนี้นะครับอันนี้เรากำหนดเส้นทางนะฮะแล้วการอินทิกรัลนั้นก็เป็นอินทิกรัลแบบ ทวนเข็มนาฬิกา นะฮะ ผมกำหนดให้นะครับจงหานะครับอินทิกรัลของ fc dc นะครับตามเส้นทาง 4 นะฮะ เส้นทาง 4 นะครับเส้นทางลักษณะแบบนี้เนี่ยเราสามารถแทนได้อินทิกรัล close นะฮะของเส้นทาง 4 นะครับแล้วก็ได้ fc dc นะฮะอันนี้คือเส้นทางปิดนะฮะทวนเข็มนาฬิกา นะฮะเส้นทางทวนเข็มนาฬิกานาฬิกาเราเดินอย่างนี้นะ อันนี้เส้นทางนี้ก็แสดงว่ามันเดินทวนเข็มนาฬิกานี่นะฮะเรียกว่าเส้นทางทวนเข็มนาฬิกา นะครับ นะเรามาดูนะครับ DC ของเราเป็นยังไงนะฮะตรงนี้เรากำหนด DC แต่ละเส้นทางได้ยังไงนะฮะ ถ้าเราให้นะครับ ถ้าให้ อันนี้ผมต้องการ FC ของเรามีค่าเท่ากับ1นะฮะเป็นค่าคงตัวแล้วกันนะครับเราจะได้ไม่ต้อง อินทิเกรต ยาวนะฮะซึ่งต้องการ concept นะครับไอเดียการอินทิเกรตนะครับเพราะว่าตรงนี้ถ้ามันเป็นฟังก์ชันอื่นๆเราก็เอาคูณเข้าไปในตัว DC นะฮะเส้นทางแรกเนี่ยนะฮะเส้นทางนี้นะฮะ เส้นทางทั้งหมดเป็นเส้นทาง4นะครับตรงนี้ก็เป็นจุด1 0 1นะฮะเราเห็นว่าการ integrate ตัวนี้นะครับ อันนี้ line integral ตัวแรกนะฮะ อันนี้เส้นที่1นะฮะผมให้เป็นเส้นที่ 1 อันนี้เป็นเส้น C2 อันนี้เป็นเส้น C3 นะฮะ เราก็จะแทนมันด้วยอินทิกรัลของ C1 นะฮะ แล้วก็ FC DC นะฮะ บวกกับอินทิกรัลของเส้นทาง C2 FC DC นะฮะ แล้วก็บวกกับอินทิกรัลของ C3 FC DC นะครับ เราเห็นว่าไอ้เส้นทางแต่ละอันเนี่ย DC ไม่เหมือนกันนะฮะ เส้นทางแรกเนี่ย นะฮะ เส้นทางแรกเนี่ย DC นะครับ มีค่าเท่ากับ เส้นทางตัวนี้นะครับ x มีค่าเท่ากับ x นะฮะ dc เนี่ยนะครับก็คือ d x บวกกับ ix square นะฮะ อันนี้คือ dc ของเส้นทาง c1 นะฮะ ส่วนตัวนี้ล่ะ นะตรงนี้คือ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือโทษทีอันนี้ผมใช้ fc เท่ากับ x c ดีกว่าเหมือนเดิมแล้วกันนะครับก็จะได้ช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นแต่ผมถ้ามันยาวผมจะไม่ integrate นะครับ dc นะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะเส้นทางตัวนี้ dc ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือ dc ของตัวนี้ต้องแทนลงไป นะฮะ dc ตัวนี้ก็คือ dx บวก 2i x dx ส่วนตรงนี้นะครับความสัมพันธ์ของมันก็คือ y เท่ากับ1นะฮะตัวนี้ y เท่ากับ1ส่วน x ก็มีค่าเท่ากับ x นะฮะงั้น dc ก็มีค่าเท่ากับ d x บวก i นะครับคูณกับ1นะฮะนั่นก็คือ dx นั่นเอง นะฮะ ส่วนตัวนี้นะฮะเส้นทางนี้นะฮะ เส้นทางนี้นะครับ y เท่ากับ y เท่ากับ y นะฮะส่วน x มีค่าเท่ากับ0นะฮะเส้นทางนี้นะฮะ x มีค่าเป็น0นะแต่ y มันยัง vary ได้เรื่อยๆนะ ดังนั้นนะฮะ dc ก็มีค่าเท่ากับ d 0บวก i y นะครับก็คือ i dy นะฮะเส้นทางนี้ นะฮะ เส้นทางนี้ก็จะ dy นะครับซึ่งนะฮะพอเราแทนค่าลงไปนะครับ เราก็จะได้ integrate c1 นะฮะ fc dc นะครับก็คือ integrate จาก 0 จนถึง 1 นะฮะ ของ dx นะฮะ x ก็คือ fc c c ตัวนี้นะครับก็เป็น x บวก iy นะครับก็คือ x บวก iy square นะครับแล้วก็ dc ก็จะเป็น X บวก 2i x dx นะฮะ อันนี้ก็คืออินทิกรัล และเส้นทาง c2 นะฮะ fc dc นะครับ เราก็จะได้เป็นอินทิกรัลจาก x นะอันนี้ตัวแปรเป็น differential ของมันเป็น dx ใช่ไหมฮะ0ถึง x เป็น1นะฮะ x มัน1มา0นั่นเอง1ไป0แล้วก็ c ของเราก็เป็นอะไรเอ่ย อันนี้ c นะฮะ c ของเราก็คือ x บวก i นะฮะ แล้วก็ dc ก็คือ dx นะฮะ และอีกตัวหนึ่งก็คือ integrate c3 fc dc นะฮะ integrate c3 fc dc ก็คือตัว อันนี้เป็นตัวแปร y ใช่ไหมฮะ y จาก 1 จนถึง 0 0 ถึง 1 ของ y ก็คือ iy นะฮะ0บวก iy นะครับ อันนี้คือ c นะเพราะ x เป็น 0 นะ dc ก็เป็น i dy นะฮะงั้น ผลการอินทิเกรตนะครับของอินทิกรัลตัวนี้นะฮะ นะอินทิกรัล close นะฮะใช้สัญลักษณ์ close นะฮะอินทิกรัล close นะฮะสัญลักษณ์ c ตรงนี้นะฮะ อะไรเอ่ย cdc นะฮะก็มีค่าเท่ากับ แต่ละเทอมแต่ละเทอมเนี่ยมารวมกันนะฮะผลของการอินทิกรัลในส่วนของการอินทิกรัลตัวนี้นะครับ อันนี้ผมละแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะเสียเวลานะครับ เราก็สามารถอินทิเกรตได้ด้วยแคลคูลัสพื้นฐานธรรมดาของเรานะครับ ผลรวมของมันก็คือ อินทิกรัลของ c1 นะฮะ cdc ใช่ไหมฮะบวกกับอินทิกรัลของ cdc นะฮะ c2 บวกกับ อินทิกรัลของ cdc ของ c3 นะฮะ อันนี้คือ ตัวอย่างของการอินทิกรัล นะฮะ คอนทัวร์อินทิกรัลคุณเห็นว่าเส้นทางเนี่ย นะ เราต้อง วิเคราะห์ เส้นทางให้ได้ด้วยนะฮะมันจะไม่เหมือนกับลักษณะของการอินทิกรัลจริง ซึ่งก็เราก็จะมีแค่เส้นทางก็คือเส้นทางในแนวแกน x เท่านั้น นะ อันนี้คือการอินทิกรัลจริง อ่ะมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะ ต้องหาผล การ อินทิกรัล ของ นะฮะ fc นะครับมีค่าเท่ากับ e กำลัง ic ส่วนด้วย c นะฮะ e กำลัง ic ส่วนด้วย c นะฮะ <coughs> โดย นะ ตาม คอนทัวร์นะฮะหรือเส้นทางนั่นเองนะฮะตามคอนทัวร์ ทิศทาง ตามคอนทัวร์ของ c มีค่าเท่ากับ ตามคอนทัวร์ขนาดของ c นะฮะ มีค่าเท่ากับ1นะฮะจริงๆก็คือ การกำหนด นะครับเส้นทางวงกลมนั่นเองนะคอนทัวร์เท่ากับ1นะครับ โดยทวนเข็มนาฬิกานะ โดยทวนเข็มนาฬิกานะเรามาดูเส้นทางนะครับ c มีค่าเท่ากับ มาดูนะครับอันนี้ก็คือวิธีทำ นะ คำว่า c มีค่าเท่ากับ1นะฮะขนาดของ c มีค่าเท่ากับ1นะครับความหมายของมันก็คือ x square บวก y square มีค่าเท่ากับ1นะครับมันก็คือวงกลมนั่นเอง นะ วงกลมนั่นเองอันนี้วงกลมนะ นั่นก็คือเส้นวงกลมนะ x square นะนี่คือคอนทัวร์ของมันนะแล้วเรากำหนดว่ามันเป็นทวนเข็มนาฬิกาก็แสดงว่าการอินทิกรัล นะทวนเข็มนาฬิกา นะการอินทิกรัลตามเส้นตรง นะดังนั้นตัวนี้นะ นั้นเราก็จะพบว่า เส้นทางของมันนะเส้นทางของมันก็คือ นะ กรณีนี้นะครับเส้นทางของมันก็คือเราก็สามารถเขียนได้อยู่รูปของ c มีค่าเท่ากับ polar form ก็คือ e กำลัง i theta นะ e กำลัง i theta นั่นเอง นะเราสามารถกำหนดได้นะว่าคือ c ก็คือ c เท่ากับ e กำลัง i theta เพราะว่า x ของเรามีค่าเท่ากับรัศมีใช่ไหมอันนี้รัศมีเป็น1นะ รัศมีก็คือ1 cos theta y มีเท่ากับ sin theta นั่นเองนะฮะนั่นก็คือเพราะว่า c ของเราเป็น c ของเราก็คือ x บวก iy นะฮะนั่นก็คือ cos theta บวก i sin theta ก็คือ e กำลัง i theta นั่นเองนะฮะอันนี้ก็สูตรของ Euler นะครับดังนั้นเราได้ c มาแล้วความสัมพันธ์ของ c นะครับอันนี้คือการ คือ c ที่เป็นตัวกำหนดคอนทัวร์นะฮะเส้นทางของเราเนี่ย c มีความสัมพันธ์เป็น e กำลัง i theta นะฮะ e กำลัง i theta นะถ้าเป็นเส้นทางพาราโบลาเราก็จะมีเป็นอะไรเอ่ย c ก็มีค่าเป็น x บวก iy i x square นี่คือพาราโบลาใช่ไหมฮะเส้นทางพาราโบลาแต่ถ้าเป็นเส้นทางเส้นโค้งเราได้ c ของเรามีค่าเป็น e กำลัง i theta มีแค่ตัวแปรเดียวนะ อันนี้ก็ตัวแปรเดียวเช่นเดียวกันนะ i x square นะฮะนี่คือของพาราโบลาแต่ถ้าของ วงกลมนะฮะเราก็ เขียน c อยู่ในรูปของพิกัด เชิงขั้วได้นะครับงั้นการอินทิกรัลตัวนี้นะฮะ การอินทิกรัลวงปิดนะครับเนื่องจากเส้นทางเป็นเส้นทางปิด นะฮะของ e กำลัง ic ส่วนด้วย c dc นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็น เราก็เปลี่ยนตัวแปรใช่ไหมฮะก็เป็นอินทิกรัลจาก0ถึง2พาย นะตรงนี้ก็ซีต้าเท่ากับ0นะครับแล้วกลับมาถึงตรงนี้ก็ซีต้าเท่ากับ2พาย นะแล้วก็ e กำลัง i นะฮะ e กำลัง i นะฮะ e กำลัง i แล้วก็ e กำลัง ic ฮะ นะครับ e กำลัง ic อ่ะโทษทีอันนี้เรา e กำลัง ic อันนี้ผม cancel ตัวนี้ก่อนนะฮะไอเป็น1นะครับ อันนี้โทษทีนะครับ เอาไว้ให้เป็นหัวข้อถัดไปนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับ ไว้เป็นหัวข้อถัดไปในเรื่องของพวก การอินทิกรัลของโคชีนะฮะ อันนี้ ขออนุญาตให้เนื้อหามันดู simple นะฮะพวกเราจะได้เข้าใจง่ายนะฮะ โอเค1ส่วนด้วย c ก็คือ e กำลัง i ซีตานะฮะ c เป็น e กำลัง i ซีตาแล้วนะครับ และ dc ล่ะ นะฮะเราก็ได้ dc ก็มีค่าเท่ากับ diff ตัวนี้ใช่ไหมฮะ i e กำลัง i ซีตา d ซีตานั่นเอง i e กำลัง i ซีตา d ซีตา นะฮะนี่ก็คือ cancel ทิ้งนะ ผลการอินทิกรัลนะครับตัวที่ d ซีตา นะ0ถึง2พาย นะครับเราก็จะได้ i นะครับแล้วก็ ซีตานะครับ0ถึง2พายนะครับซึ่งก็เป็น2พาย i นั่นเอง ลบ0นะครับ ตรงนี้นะฮะ การอินทิกรัลนะครับวงปิดโดยเป็นเส้นทางวงกลมนะฮะนี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งเราอาจจะพบบ่อยในการวิเคราะห์เชิงซ้อนนะครับ เส้นทางวงกลมนะฮะเส้นทางวงกลม1หน่วยนะฮะ เราสามารถเขียน เส้น contour ได้เป็น c เท่ากับ e กำลัง i ซีตาถ้าเป็นพาราโบลาเราก็เขียน contour ได้เป็น c เท่ากับ x บวก i x square นะฮะและเส้นทางเนี่ยตัวแปรมันจะมีตัวแปรตัวเดียว เส้นทาง นะถ้าระนาบก็จะตัวแปรอิสระเป็น 2 ตัว นะฮะ แล้วอย่างนั้นฟังก์ชันที่เรา integrate เนี่ย ตรงจุดนี้นะฮะจุดนี้ c เท่ากับ0เนี่ย นะเป็นจุดที่เราหาอนุพันธ์ไม่ได้นะฮะจุดตรงนี้นะฮะผมขอเกริ่นไว้ก่อนว่า ตรงนี้เรียกว่าและก็ให้ fc เท่ากับ infinite นะฮะเราก็เรียกว่าจุดเอกฐานนะ จุดเอกฐาน นะฮะการล้อมรอบของมันนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ วันนี้ผมก็ในหัวข้อนี้นะครับ ผมขอพูดถึงเรื่องของ การอินทิกรัลคอนทัวร์นะครับแล้วก็ยกตัวอย่างเรื่องเส้นทางนะครับ ว่าเรากำหนด dc อย่างลักษณะอย่างไร นะฮะ